สวัสดี ขอโทษนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าข้างในร้านโต๊ะเต็มหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ฉันจองโต๊ะไว้แล้วค่ะ ฉันชื่อเชอรี่
เชอรี่เน่าเหรอ ไม่มี
มีอะไรหรือเปล่า คุณลูกค้าคะ ถ้าคุณลูกค้าจะมาใช้บริการของร้านเนี่ย คุณลูกค้าจะต้องใส่รองเท้าหนัง หรือว่ารองเท้าส้นสูงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ใส่มา ก็มีทางเลือกหนึ่งนะคะ โน่น ตรงข้ามร้านเรา มีร้านอาหารบ้านๆอยู่ ดิฉันว่าน่าจะเหมาะกับคนจนๆอย่างคุณลูกค้านะคะ เย็นนี้ไปกินอะไรดี
สเต็กลูกิก
อุ้ยไม่อยากกินอ่ะ
เอาอะไรดีล่ะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะไหม
โอ้ได้ไม่ติด
ตอนนี้ฉันเข้าได้แล้วใช่ไหมคะ เอาสเต็กเนื้อค่ะ
หมด
เอาผัดมักกะโรนีราดซอสค่ะ
หมดเหมือนกัน
งั้น เอาพิซซ่าก็ได้ค่ะ
ไม่มี
พี่ไม่ชอบอะไรฉันหรือเปล่าคะ
ก็ดูแต่ละอย่างที่หล่อนสั่งสิ หล่อนมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัดตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองซะบ้าง
งั้น เอาเหมือนโต๊ะนู้นก็ได้ค่ะ
ที่นี่มาร้านอาหาร หรือสถานสงเคราะห์กันแน่ คุณปล่อยให้อีขอทานมานั่งกินข้าวในร้านได้ไง
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
คุณปล่อยให้อีขอทาน มานั่งทานข้าวในร้านได้ไง ต่อไป ผมจะไม่มาทานข้าวที่นี่อีก
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ต่ำจริงๆ
มานี่สิ รีบย้ายมันออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
ไปไปไป
นี่หล่อน โต๊ะเนี้ยมันมีคนจองแล้ว เธอไปนั่งโต๊ะนู้นไป ไปสิ ไป บอกให้ไปไงเล่า ไป จะเช็คบิลได้หรือยัง
เออ ฉันยังทานไม่หมดเลยนะคะ
หล่อนก็รีบทานให้มันเร็วๆสิ แค่นี้มันก็เสียภาพลักษณ์ของร้านฉันหมดแล้วเนี่ย
คำก็ภาพลักษณ์สองคำก็ภาพลักษณ์ แถมคำพูดจายังเหยียดหยามคนอื่นอีก คุณคิดว่าคุณทำงานในร้านอาหาร แล้วจะดูถูกใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ที่นี่เขาห้ามเสียงดังนะคะ เชิญคุณออกไปจากร้านได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้
ไปแน่ แต่ก่อนที่ฉันจะออกไปนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณสยาม ผู้จัดการและพนักงานร้านของคุณ บริการลูกค้าได้แย่มากค่ะ ฉันว่า ร้านของคุณปิดไปเถอะค่ะ ในขณะที่พวกคุณเลือกปฏิบัติกับลูกค้า เจ้านายของพวกคุณ ต้องขอร้องอ้อนวอนเช่าร้านจากฉัน ฉันเห็นการกระทำของพวกคุณในวันนี้แล้ว ฉันรู้สึกแย่มาก ผิดหวังจริงๆ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะบอส เออคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บอสฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ บอสคะ บอส
มีต่อเรื่องสองไปดูสิ
เงินหายไปไหนวะ
โอ๊ย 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 เจ็บจังเลย ขาฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย เจ็บ
เป็นอะไรไหมครับ
พอดีขาฉันพลิกอะค่ะ โอ๊ย เจ็บจังเลย คุณช่วยนวดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้
ดีขึ้นไหมครับ
ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เลยค่ะ โอ้
ผมว่า อาการคุณหนักขนาดนี้ คุณไปโรงพยาบาลไหมครับ
อ๋อ ฉันว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะไปโรงพยาบาลมันเสียเวลา คุณช่วยนวดต่อให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ตรงนี้โดนไหมครับ
โอ้ ค่ะอ๋อ
ได้โดนไหมครับตรงนี้
<laughs> ฉันว่า อาการฉัน น่าจะ เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ <laughs>
ครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณเนี่ยนวดเก่งจริงๆเลยค่ะ <laughs> ฉันว่าฉันน่าจะเดินได้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ เงินหายไปไหนวะ แหวนก็หาย หายไปไหนวะ ชิบหายแล้วกู โถ่เว้ย
จ้าเอ๋ <laughs> แหม พี่ก๊อฟจะเซอร์ไพรส์หนูทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะ โอ้ย ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถุง ในถุงนี้มีอะไรนะ งั้น หนูเปิดแล้วนะคะ เอ้า ทำไมถุงเปล่าล่ะคะ
ที่จริงในถุงเนี่ย มันก็มีเงินอยู่ แต่ตอนนี้เงินหายไปไหนไม่รู้แล้วอะ เมื่อกี้อยู่ในนี้อยู่เลยนะ
ฮะ เงินหาย แล้ว หายไปเท่าไหร่อะพี่
300,000อะ
300,000มันจะหายไปได้ยังไงพี่ พี่ก๊อฟ พี่ลองคิดดูดีๆสิ
หรือว่า
หรือว่าอะไร
พี่ต้องโดนผู้หญิงคนนั้นหลอกแน่เลยอ่ะอีฟ พี่ทำไงดีอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ไม่เป็นไร ที่ห้องพี่มีเยอะ ถ้าอีฟอยากได้อะ เดี๋ยว เราไปเอาที่ห้องพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้อีฟหมดเลย ใช่ไหม
นี่สุดหล่อ แหวนเนี้ย สวยดีเนาะ ของใครนะ อยากได้ไหมคะอยากได้ไหมคะ เอาไหม เอาไหม
วันนี้กูรวยเว้ย เงินกูเยอะ เอาไปทำอะไรดีวะ เอาไปทำทานดีกว่าวะ
นี่พวกคุณ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เอาของผมคืนมานะ
ใช่ ไอ้พวกไม่มียางอาย ขโมยของของคนอื่นแล้วจะไปทำทานเนี่ยนะ คิดว่าจะได้บุญเหรอ
ใช่ เอาของคืนมาเลยเว้ย
มึงเอาหมัดนี่ไปก่อนแล้วกัน
นี่พวกคุณจะทำเกินไปแล้วนะ
มันไม่เกินไปหรอกน้องแค่เนี้ยมันยังน้อยไป
ใช่ น้องอยากรู้ไหมทำไมพวกพี่ถึงทำแบบนี้
ฮัลโหล ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคืนนี้ มึงรอดูคลิปเด็ดได้เลย วันนี้กูมีเด็กคนใหม่มาเสนอพวกมึงเว้ย มึงรอดูในกลุ่มได้เลย ไม่เกินเที่ยงคืนเจอกัน เด็ดแน่คนนี้ แค่นี้นะ
พี่ก๊อฟ ทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้อ่ะ หนูไม่อยากจะเชื่อเลย
อีฟ อีฟอย่าไปฟังพวกมันนะ พวกมันเชื่อได้ซะที่ไหนอะ
หนูเสียใจว่ะ ที่เชื่อใจพี่อ่ะ ทำไมพี่ถึงหลอกกันแบบนี้อ่ะ ถ้าขอดีๆ หนูก็ให้ไหม